รอเช็คอินนะคะตอนนี้ มีคนไม่ไหวหนึ่งอัตรา อาหารเบอร์แรกบนเครื่องบินนะคะ บ้างไหม
นี่คือทริปต่างประเทศทริปแรกของเรา มันเป็นความประสงค์ของเราจริงๆที่ให้เราได้มาทริปแรกทริปนี้ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เจด้านะครับทุกคนเจด้าเจด้านี่คือ เดี๋ยวเราจะไปเอากระเป๋านะครับ แล้วก็เราจะเดินทางไปมาดีนากัน
เมื่อกี้เราตรวจพาสปอร์ตเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มารอรับกระเป๋าค่ะ
มาดูนะครับว่าเราจะนั่งรถอะไรกลับไปมาดีนาดี
<laughs> เย่ไปค่ะสุดยอดไปเลย ไม่มีงอแงเลยค่ะ ตอนเครื่องลง เข็นไม่ได้นะลูก อันนี้โรงแรมที่เราพักกันนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงที่พักกันแล้วค่ะ เย้ อันนี้บริเวณรอบๆโรงแรมนะคะ
ถ่ายรูปหน้าโรงแรมก็ได้ตรงนี้
ตอนนี้เรากำลังเดินไปมัสยิดนะคะ ครั้งแรกจะไปดูก่อนว่ามัสยิดอยู่ตรงไหนนะคะ นี่ ตอนนี้เราก็มาเดินเล่นหลังมัสยิดนาบาวีกันนะคะ เป็นลานกว้างสบายเลย มีนกพิราบเยอะมาก ชอบที่นี่มากเลยค่ะ เอฟอันนี้เขาจะแจกน้ำซ้ำๆนะคะ ตอนนี้เรากำลังรอน้องฮาย่ามารับนะคะ พาไปกินข้าวหมก ข้าวหมกร้านไหนไม่รู้เดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีนึงนะ
แต่ก็ยังไม่
อันนี้เป็นอาจารย์บ้านเรานะคะ แล้วก็น้ำจิ้ม อันนี้คืออะไรนะ
อยากดูอะไร
ถั่วบด เป็นน้ำจิ้มถั่วบด
อันนี้
ไหน
อุ้ยนุกเขาเดินอยู่ข้างบน
โกโปรก็ไม่ได้เอามา
ใช่
สไปเดอร์แมน
นี่กันอีฟได้นั่งคู่กัน
ดูสุดรอนบีอีบัสซัน
พริกด้วย
ใช่ใช่
เนี่ยเขากินกัน2คนแต่ว่าคนไทยกิน4คนยังไม่หมดเลย
ใช่อันนี้สั่งข้าว
เนี่ยเรา6คนเนี่ย
กินแตงกวาก่อนดีกว่า อันนี้เอาข้าวห่อมาด้วยนะคะ วันนี้เป็นวันที่เรามาเข้ารอดอกันนะคะ ที่มัสยิดนาบาวี
ซอฮาบะห์ถูกฝังที่นี่ นะครับ อันนี้ชื่อกุโบบาเกีย
นี่คือบรรยากาศภายในมัสยิดนาบาวีนะคะ ในระหว่างที่รอเข้ารอดอค่ะ ร้อนหน้าแดงมาเลย ไหนอยู่ที่ไหน พูดแล้วอยู่มาดีนะครับ เปิดได้ไหม
อยากดูน้องบีม
อยากดูน้องบีม สบายจังเลยลุกขึ้นแล้ว
นะครับมัสยิดกุบะ นี่นะครับมัสยิดหลังแรกอันนี้ไม่ได้ตั้งแต่สมัยนบีนะอันนี้เขาก็บูรณะใหม่ นะครับบูรณะใหม่
นี้เราถึงมัสยิดคูบานะคะ ตอนนี้เราอยู่มัสยิดคูบานะคะมาละหมาดสุนัต2 รอกาตแล้วก็ละหมาดมัสยิดนะคะ นี่
ออกจากตรงที่เราอยู่เนี่ย
อ๋อเนี่ยมานี่ถึงภูเขาวุ้นแล้ว
เดินทางออกไปที่ภูเขาอูฮุดเนี่ย 1,000 คน ขณะที่มุชริกที่มาจากนครมักกะเนี่ยมา 3,000 คน
เดี๋ยวถึงคอวุ้นแล้วเดี๋ยวโทรไป
เล็กๆที่มีคนขึ้นไปเห็นเปล่า
เอาจุ๊บมาหน่อยจุ๊บมาหน่อย ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปสถานีรถไฟนะคะ เพื่อจะเดินทางไปสู่เมืองมักกะกันค่ะ
อันนี้รถแท็กซี่ที่เรามานะคะ มาที่สถานีรถไฟ
นี้เราก็จะทำ Umrah เลยนะคะ โดยก่อนที่เราจะเดินทางเนี่ยค่ะ เราก็ได้ทำความสะอาดร่างกายนะคะ โดยการอาบน้ำก่อนครองเอียรอมนะคะ ผู้ชายต้องใส่ผ้าครองเอียรอม2ผืน ส่วนผู้หญิงแต่งตัวปกติไม่ใส่เครื่องประดับ นี้จะเป็นรถไฟความเร็วสูงที่เราจะใช้เดินทางไปเมืองมักกะค่ะ ภายในรถไฟนะคะจะดูใหม่มาก แล้วก็ที่นั่งสบายนะคะ
ครับตอนนี้เรากำลังจะออกจากเมืองมะดีนะห์อันเป็นที่รักของ ท่านรอซูลและก็ที่รักของบรรดามุมินบรรดาผู้ศรัทธาทุกคน ก็อาจจะเป็นวันสุดท้ายที่เราจะอยู่ที่นี่ในครั้งนี้ แต่ว่าอินชาอัลลอฮ์จะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายหวังว่าเราจะได้มาเรื่อยๆทุกๆปี
อามี
หรือว่าทุกครั้งที่เราต้องการอินชาอัลลอฮ์
อินชาอัลลอฮ์
เมื่อเรานั่งรถไฟมาประมาณ 10 นาทีได้นะคะ ก็รถไฟมันจะประกาศเตือนนะคะว่าถึงจุดที่สามารถเนียดเข้าสู่พิธี Umrah ค่ะแล้วก็เนียดนะคะ
เฮ้ย
แต่ละขั้นตอนในการทำ Umrah มีรายละเอียดเยอะมากนะคะ ต้องศึกษาเพิ่มเติมค่ะ
เดี๋ยวต้องไปตัดผมกันต่อนะคะ ส่วนลูกหลับไปแล้ว
ส่วนคนนี้
หลับ
คอพับไปแล้ว
เรากำลังเดินไปซื้อของฝากกันนะคะ ขับมา อันนี้เราออกจากตึกมัสยิดนะคะ มัสยิดฮารอมนะคะ แล้วก็จะมาหอนาฬิกาค่ะ นัดคุณแม่ไว้ คนเยอะมาก แต่ว่าแบบนี้ก็โล่งๆนะ ไม่ค่อยหนาแน่นเท่าไหร่ ปกตินี่เดินเบียดเดินชนกันเลยนะคะ อันนี้เรามา ไม่ทัน
ถ่ายออกไปข้างนอก
เร็วเร็วเร็วถึงแล้วถึงแล้วกดเลย
เอาไปเร็วออกไป
เร็ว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 อุ้ยขาสั่นขาสั่น
<laughs>
วันนี้เป็นวันที่เราได้ไปเที่ยวชมสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์อิสลามนะคะ ภายในเมืองมักกะฮ์ค่ะ อากาศร้อนมาก ในการไปทำ Umrah ครั้งนี้นะคะ เราก็ไปกับทีม TMTV นะคะ ซึ่งบริการดีมากๆค่ะ ตรงนี้เป็นภูเขายะบันนูรค่ะ ภายในจะเป็นถ้ำฮีรอ ซึ่งท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับวะฮีครั้งแรกที่นี่ค่ะ
ครับตอนนี้
ตอนนี้ไปไหนบ้าง
ไปซอฟฟาครับไปซื้อของ
ไปห้างจ้า ไปซื้อของ ก่อนละหมาดอาซาร์มีเวลา1 ชั่วโมงนะ ข้างๆจะเป็นห้างหอนาฬิกานะคะ แล้วก็อันนี้เรากำลังเดินมาที่ห้างอันซอฟวานะคะ ซึ่งเป็นห้างที่แบบอยากแนะนำให้หลายๆคนมาเดิน มาดูนี่
นั่นปลาเก๋า เอ้ยกระเป๋า
ตอนนี้ป้ามาห้างที่อันซอฟวานี้จะมาซื้ออะไร เป็นพิเศษ
มาเดินดูก่อน
คือห้างที่นี่อ่ะมันมีของฝากให้เราเลือกเยอะ แล้วก็ราคาไม่แรงนะคะ ต่อกันแหลกเลย เนี่ย ลองดูอันนี้บนห้าง ร้านชุด สวยๆลาวโต๊ะ อันนี้เป็นร้านผ้าละหมาด ตอนนี้เรามาซื้อน้ำหอมนะคะ 15 ชิ้น small size เนาะ 15 ชิ้น 1,000 บาทไทย หรือว่า 100 ริยาลนะคะ
อัสสลามุอะลัยกุม วันนี้เรามาตอวัฟสุนัตกันนะครับ แล้วก็วันนี้เป็นที่ดีใจ อย่างหนึ่งก็คือเราได้ไปถึงกะบะห์ด้วย เราได้สัมผัสกะบะห์ด้วย เราได้จูบกะบะห์ด้วย ถ้าเกิดว่าจะมาตอวัฟนะครับ ก็คือ ผมได้มา ทานข้าวหลังละหมาดอิชา แล้วก็ลงมาตอน3 ทุ่มนิดๆ3 ทุ่มกว่าๆแล้วก็ได้ลงมา แล้วก็เข้ามาทางประตูที่ 79 นะครับ เพราะว่าช่วงเนี้ยก็คือมันจะมีอยู่จังหวะหนึ่งแหละที่แบบคนมันว่าง คนว่างพอดีเลย แล้วก็นั่นแหละเราได้ไปถึงกะบะห์ด้วย เราได้ไปจูบกะบะห์ด้วย เราได้ไป เราได้ไปสัมผัส ได้ไปจับกะบะห์ด้วย แล้วก็ได้ใกล้ชิดกับมะกอมอิบรอฮีมด้วยนะครับ
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้จะเป็นวันก่อนวันสุดท้ายที่เราจะเดินทางกลับนะคะ ซึ่งตอนนี้เรากำลังเดินไปตะวาฟนะคะ ตะวาฟสุนัต ที่ประตู 79 แล้วก็เดี๋ยวตรงไปก็ถึงลานกะบะเลยนะคะ วันนี้มากันพร้อมหน้าพร้อมตาเลย มีมะเก๋ มีนาอีฟ แล้วก็มีปะปานะคะ ไปอาบน้ำละหมาดอยู่นะคะ วันนี้ที่นี่อากาศดีมากนะคะ คนไม่เยอะ คนเบาบาง สบายสบายมากค่ะนาอีฟเดิน ตอนนี้เวลา ที่ซาอุก็ประมาณ8 โมงเช้านะคะ อากาศก็เริ่มร้อนนิดนึง ถ้าใครที่พักหอนาฬิกาหรือว่าฮิลตันนะคะ อยาก หาทางเข้าลังกาบานะ ก็คือแนะนำประตู 79 เลยค่ะ พอเข้าไปปุ๊บมองตรงไปเห็นเลย นี่นะประตู 79 ค่ะ เนี่ย แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็น ตึกหอนาฬิกานะคะ แล้วก็ตึกฮิลตัน ตอนนี้นาอีฟกำลังดูคนเดินเข้า นี่ไงป๊าป๊ามาแล้ว เข้าประตู 79 มานะคะ มองตรงไป ด้านหน้านะคะ เราเดินตรงมาจากประตู 79 นะคะ ก็จะมองเห็นเป็น กะบะเลยนะคะ อัลฮัมดุลิลลาห์มากๆเลย หลังจากที่เดินตรงเข้ามานะคะ ก็จะลงบันได เลื่อนนะคะ ลงบันไดเลื่อนเพื่อไปลงลานตะวาฟนะคะ ผู้ชายเนี่ยค่ะ ก็คือต้องแต่งตัว ของชุดเอียรอมให้เรียบร้อยนะคะ ไม่นั้นเข้าไม่ได้ ส่วนผู้หญิงก็แต่งตัวให้มิดชิดได้ตามปกติค่ะ ไม่ต้องปิดแล้วนะ เอาแล้ว จริงนะ ได้เลย แล้วก็ถ่ายมาถ่ายรูป อันนี้หลังจากทำ Umrah เสร็จนะคะ ก็คือเรามาตะวัฟสุนัตนะคะ หลังจากเดินครบ7รอบนะคะ เราก็จะเดินเอียงออกมานะคะ แล้วก็มาละหมาดสุนัตบริเวณนี้นะคะ ตรงมากอมอิบรอฮีมนะคะ มากอมอิบรอฮีมก็อยู่ตรงนั้นนะ นี่เลยค่ะ ทุกคนก็ มาเก็บภาพกันนะคะ มุมนี้สวยมากเลยค่ะ เป็นกาบะนะคะ แล้วก็ เห็นหอนาฬิกาด้วย
อัสสลามุอะลัยกุมครับ คือตอนนี้วันนี้ก็ พรุ่งนี้เราจะกลับกันแล้วนะครับ แล้วก็เราได้ตะวัฟสุนัตกันเสร็จแล้ว ดีใจครับ ก็คืออยากจะมาอีกอะขอล้อเลยว่าอยากจะมาอีกที่นี่อีกทุกๆปีเลย อยากจะได้มาทำ Umrah หรืออยากจะได้มาทำฮัจญ์อะไร อยากจะมาทุกๆปีพูดไม่ถูกเลย ร้องเลยอ่ะตอนตะวัฟรอบสุดท้ายเมื่อกี้ตื้นตันใจมากก็คืออยากจะมาทำดุลิลละครับอัลเลาะห์ให้ได้มา
นี่กุรอานนะคะ
ครับ
ที่วางในมัสยิดเราสามารถหยิบมาอ่านได้เลยนะคะ อันนี้บริเวณน้ำซัมซัมนะคะ ก็คือมีแก้วบริการให้พร้อมนะคะ บางคนเขาก็จะเอาขวดมาเติมเลยนะคะ แล้วก็เราสามารถกินได้มีทั้งในมัสยิดและนอกมัสยิดเลยค่ะ เห็นไหม อุ้ยนกแก้วน่ารักจังเลย
เสียเจ้านี้
ไม่ได้เข้าใกล้
โย ป้าป้า แต่ โย
โอเคไหมล่ะเดี๋ยวโทรไปไหมเพราะว่าเข้ามากินคาเฟ่
อันนี้ร้านน้ำนะคะ อันนี้โอริโอปัดเรานะคะ
ฮัลโหลค่ะมีคุณหมอไหมคะ
ใช่ครับ เอ้า ยังไม่คุยอะไรเลย เอาเลยคุยแล้ว ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
ครับ จะคุยสายกับใครครับ
แต่ต่อไปก็ด้วยเหลือครับอย่าไปดูเรือยิงบุ๊กไอรอนแมนครับ
อ๋อ ยิงไอรอนแมนช่วยเหลือยิงไอรอนแมนเหรอครับ <laughs> อ๋อพิมพ์ โอเค โอเค ตอนนี้นะคะเราเพิ่งลงจากรถบัสนะคะ พอลงเสร็จปุ๊บนะคะ อาจารย์เขา ก็จะแจกน้ำซ้ำๆเลยก็สามารถ หยิบไปได้เลยนะคะ ก็คือหนึ่งวีซ่าก็ได้1ขวดนะคะ กำลังเข้าสนามบินนะคะ
ไปมามาเลย
ต่อแถวเช็คอินนะคะ เดี๋ยวอันนี้รถไฟนะคะ ที่ว่าจะเชื่อมที่จะให้เรามาถึงเกต โอ้ย
นู่นอีกคันบีนู่นอันนี้ นี่ของในกันใหญ่
ว้าว
นี่ มัน
ตอนนี้เรามีเวลาเหลือนะคะ ก็เลยมาเดินเล่นในสนามบินนะคะ นี่คือสนามบิน จิดดานะคะ ตอนนี้เรามาเดินเจดดาดิวตี้ฟรีนะคะ ขึ้นเครื่องบินแล้วครับ สายการบินซาอุดีครับ
บิน
อะไรนะครับ
ต้องบินแต่บิน
ใช่ไปไหนครับ
เราไปอินโด
<laughs> ไม่ใช่อุ้ยเครื่องบินลงเครื่องบินลง ครับไปเดิน
มากันในลวงตก
สายการบินซาอุดีนะคะ
มากันในลวงตกนะเลย ลวงตก
ระวังตกนะ ไหว
แอร์ซาอุดีอาระเบีย แอร์ซาอุแอร์ซาอุ
ไหนไปไหนนะ
จะไปอุโด
ตอนนี้เรากำลังเข้าเครื่องนะคะ เครื่องบินลำใหญ่มาก ใหญ่มาก ขอดุอาให้เราได้มาที่นี่อีกหลายๆครั้งนะคะ อินชาอัลลอฮ์ค่ะ สำหรับวันนี้ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ ขอให้เราได้กลับมาที่นี่อีกหลายๆครั้งเลยค่ะ อินชาอัลลอฮ์สำหรับวันนี้ อัสสลามุอะลัยกุม